วังเวียงเป็นเมืองหนึ่งของประเทศลาวที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปพักผ่อน ที่วังเวียงมีธรรมชาติแบบดิบๆ ชาวบ้านที่นี่ยังใช้ชีวิตเนิบช้าแบบ slow life สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของวังเวียงก็เช่น ถ้ำจัง ถ้ำหินงอกหินย้อยที่ข้างในเย็นสบาย บลูลากูน สระน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ น้ำที่นี่ใสมาก ผาหนามไซ ภูเขาสูงชันแสนทรหดที่วิวข้างบนสวยคุ้มเหนื่อยกับการปีนมาถึง และแม่น้ำซอง แม่น้ำสายหลักของวังเวียงที่มีกิจกรรมพายเรือคายัคและล่องห่วงยาง แช่ตัวในน้ำเย็นๆ ปล่อยให้ตัวเองลอยไปกับกระแสน้ำเป็นอะไรที่ฮีลใจมากครับ ไอติมเที่ยว EP นี้จะพาเพื่อนๆไปชาร์จพลังธรรมชาติกันที่วังเวียงครับ
โอ้ อะไรอะไร
เจ็บโดด
ทริปนี้ผมมาวังเวียงโดยนั่งรถไฟลาวจีนมาจากสถานีเวียงจันทร์ครับ ราคาเที่ยวเดียวอยู่ที่ 540 บาท โดยจองผ่านเอเจนซี่ในไทย รถไฟลาวจีนความเร็วไม่สูง เร็วประมาณรถไฟฟ้า BTS บ้านเราเลยครับ ใช้เวลานั่งไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็มาถึงสถานีวังเวียง จากนั้นผมกับเพื่อนๆเหมารถเมล์นั่งไปที่โรงแรม
ก็พี่สาวจะหาจะได้รับเงินแค่สองแล้วเราได้แค่หนึ่ง
ได้ข่าวว่าโอ้โห
ห้องฉันบอกเลยวิวคือรถตู้คันสีขาว
ดูรถเหรอพี่
จริงและกูได้ประมาณนั้นแหละแต่ไม่เป็นไรมันเป็นเตียงใหญ่เตียงเดียวไงมัน
มีใครอยู่ชั้นนี้ไหมพี่
หุ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ
จานดาวเทียมจานดาวเทียม
อยากไปนั่งอ่ะ ไม่ใช่กระท่อมอ่ะ
ร้านแพงอ่ะอาหารแพง
เจอกันตอนเย็นร้านนั้น
ไปด้วย
ไปไหม
ร้านอาหารต่างจังหวัดเลย
เราดูหน้านั่งก่อนไป night market อีก
อันนี้อะไรนะสุลต่าน
อันนี้เขามีเป็นชุดครับให้มาแต่งเป็นชุดประจำ
ชุดประจำชาติ
ชาติ
ถึงโรงแรมและเก็บของกันแล้ว พวกเราก็เริ่มเที่ยวกันเลย สถานที่แรกในวังเวียงที่เราจะไปกันคือ blue lagoon โดยให้ทางโรงแรมติดต่อเหมารถกระป๋อให้พาไปส่ง ทางไป blue lagoon ค่อนข้างไกลและลำบาก ถนนเป็นดินแดงและเต็มไปด้วยฝุ่นและหลุมบ่อ ที่วังเวียงมี blue lagoon เกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันน่าจะมี 5 แห่งแล้ว แต่ละแห่งก็มีจุดขายแตกต่างกัน ส่วน blue lagoon ที่พวกเราจะไปเป็น blue lagoon แห่งแรกครับ มีเก็บค่าเข้าด้วยครับ ราคา 20,000 กีบ หรือประมาณ 34 บาท เข้ามาข้างในเจอนักท่องเที่ยวเยอะมากครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ แม้คนค่อนข้างแออัด แต่รู้สึกคุ้มค่าที่ได้มา น้ำที่นี่ใสและเย็นมาก มีปลาอยู่กันเป็นฝูงเลย ที่นี่มีกิจกรรมไฮไลท์คือการกระโดดน้ำจากความสูง 5 เมตร จากด้านล่างมองขึ้นไปดูไม่สูงนะครับ แต่พอขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วรู้สึกหวาดเสียวมาก ให้เพื่อนๆทายกันครับว่าผมได้โดดลงมาไหม
มันน่ากลัวไหมพี่ก๊อฟมุมมองข้างบนอ่ะ
เล่นน้ำกันตั้งแต่บ่ายถึงเย็น พอหนำใจแล้วพวกเราก็เดินทางกลับ และได้ทำการตกลงจ้างคุณลุงเจ้าของรถให้พาเราเที่ยวในวันพรุ่งนี้อีก1วัน มื้อเย็นวันนี้ผมมาเดินหาอะไรกินที่ถนนคนเดิน อยู่แถวโรงแรมที่ผมพักเลยครับ บรรยากาศที่นี่เหมือนกับตลาดนัดต่างจังหวัดบ้านเราเลยครับ ที่นี่มีทั้งอาหารมื้อหลักของกินเล่น เสื้อผ้าและของที่ระลึก ใครมาเที่ยวที่วังเวียง อย่าลืมแวะมาซื้อของฝากกลับบ้านที่ถนนคนเดินนี้นะครับ เช้านี้เราจะไปเที่ยวถ้ำจังกันครับ โดยคุณลุงคนเมื่อวานเป็นคนพาเที่ยว ถ้ำจังตั้งอยู่ในรีสอร์ทที่เก็บค่าเข้าประตูคนละ 5,000 กีบ หรือประมาณ 9 บาท คุณลุงจอดรถให้พวกเราลงตรงจุดนี้ เพื่อเดินเท้าข้ามสะพานส้มไปยังถ้ำจัง ช่วงไม่ดีที่วันที่ผมไปสะพานส้มขาด เพราะโดนน้ำป่าพัดถล่ม เลยมีสะพานไม้ที่ทำขึ้นมาแก้ขัดไปก่อน พอข้ามฝั่งมาจะเจอกับเพิงขายของกินแบบท้องถิ่น เป็นของป่าที่ชาวบ้านหาได้มาจากแถวนี้ และก่อนถึงถ้ำจังจะมีลำธารเล็กๆให้แวะถ่ายรูป เสร็จแล้วเดินมาจะเจอกับจุดเก็บเงินค่าเข้าอีกหนึ่งรอบ โดยเสียค่าเข้าถ้ำจังคนละ 10,000 กีบ หรือประมาณ 17 บาท ถ้ำจังตั้งอยู่บนภูเขาหินปูนที่ต้องเดินขึ้นบันได 147 ขั้น ซึ่งเป็นทางชัน ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อย และมีอากาศที่เย็นสบาย ชื่อถ้ำจังมาจากคำว่าจังที่แปลว่าเย็นจนตัวแข็ง
ไอ้นี่เหมือนเขาเซตขึ้นเลยอะ
ดูมันดูแบบไม่ได้หินจริงใช่ไหม
หินจริง
ดูทาง
มีเลขไหม
มีใครพก
ต้องซื้อหวยเรา
หวยลาว
เฮ้ยหวยลาวออกทุกชั่วโมง
มันออกทุกชั่วโมงเลย
เอาไง ก็มา
ซื้อที่ไหนอะ
แต่ซื้อที่ไทยนะ ส่งไปให้เจ้าที่ไทย
ใช่
แต่ลุ้นที่ลาว
คนรับอยู่
เอาเผื่อมันรวยต่างแดนเนาะโชคอะ
กูกู
มันจะไปทะลุเป็นมองวิวอะครับ
เฮ้ย หินกระเทย แค่ glitter แล้วยิบระยับนั่นไง
shimmer
shimmer หินกระเทยเนี่ยหินกระเทย
เออ ลูกเล่น
ถ้าเป็นเกมนี่ได้ item ไหมเนี่ย ทางตัน
วิววิว นี่มันรอยไดโนเสาร์ปะรอยเท้าไดโนเสาร์ปะ
ไม่ใช่ค่ะพญานาคเนาะหนู
เกล็ดพญานาค
หลายคนน่าจะเคยเห็นภาพนักท่องเที่ยวถ่ายรูปคู่กับมอเตอร์ไซค์โดยมีวิวเป็นยอดภูเขาสูง จุดนี้เรียกว่าผาหนามไซครับแลนด์มาร์กอีกแห่งประจำวังเวียงที่เส้นทางเดินขึ้นสุดแสนจะทรหด ทางขึ้นเป็นภูเขาลาดชัน ไม่ได้ทำทางอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว มีเพียงท่อนไม้ไผ่ผูกไว้กับต้นไม้สำหรับเอาไว้เป็นที่จับเท่านั้น ทางขึ้นผาหนามไซอันตรายมาก ขาต้องค่อยๆก้าวและมือต้องคว้าที่จับเอาไว้ให้แน่น บางจุดก็ลื่น บางจุดก็เป็นหินแหลมคม ใครอยากมาถ่ายรูปที่นี่ต้องมีร่างกายที่ฟิตพอสมควร ใส่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหุ้มส้น และพกน้ำดื่มมาด้วยคนละขวด ผมเกือบถอดใจไปแล้วหลายครั้ง แต่เพื่อนๆให้กำลังใจและขึ้นมาจนถึงจุดชมวิวได้ในที่สุด ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง แบบเดินๆหยุดๆครับ
ขาลงอ่ะกลัวกว่าขาขึ้นอีก นี่สูงอ่ะ จริงไอติม อันนี้จับไม่ได้ ไม่อันนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนะ
เออ
ดีมากที่เป็นเริ่มต้นเพราะว่าไม่คิดว่าจะมาขนาดนี้ ไม่ได้เตรียมพร้อมว่าต้องขึ้นดอย
ต้นนี้คุ้มตั้งแต่เมื่อวานเลย
ไป hiking ขนาดนี้
เอาตั้งแต่
แล้วรู้เปล่าว่า
เหนื่อยมากตอนนี้แบบเขาบอกว่าอีก 5 นาทีจะถึงนะครับ แต่ว่าแบบเหนื่อยมาก
ของพี่อะ
โอ้โหหน้าแดงหมดเลย
ขึ้นมานี้แต่เช้าอะ
มีทางด่านสุดท้ายนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
Look at the star
ทางชันทางชันมากนี่ปรับเซียนจริงๆ แต่ถ้าผ่านได้ก็คือถึงเลยข้างบนนะครับ
มีคนมา
ว้าว
เดี๋ยวรอคนลงก่อน เราพักให้หายเหนื่อยก่อน
มันลงยาก
อุ้ยตรงนี้สวยนะพี่
แต่ตรงเมื่อกี้กลัวแล้ว
ว้าว
มาถึงแล้วครับ
นั่นทางที่เรามาใช่ไหม
โอ้
เธอฉันมองไม่เห็นเธอเปิดแล้วเหรอ
ที่ไหน ผาหนามไซ
พาอะไรเนี่ยภูมิใจมาก
มากับเพื่อนๆครับ
แล้วร้อนมาก
ร้อนมาก
พอคิดถึงตอนลงแล้วผมท้อ
เออกิ้งไปไหม
เราไม่ต้องรีบลงได้ไหมเราแบบดื่มด่ำ
ที่เขาลงช้าเนี่ยผมว่าเขาอยู่ในสักชั่วโมงหนึง
เออที่เขา
ใช่ไหมเขาก็แนบตรงนี้แหละฉันว่า
พี่สาวนี่ไง ต้นเหตุของหมอก
PM 2
เป็นเครื่องผลิตหมอกที่นี่เขามีการทำ
ใช่
แล้วมันลมพัดไปไทยเลยใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยไปทั้งรถ มาเกินนะ
เขาล่ามไหมปะฝั่งนู้นเขาล่ามไหมนะรถ
เขาตั้งไว้เฉยๆปะ
ไม่รู้เลย
อู้พิชิตพิชิตโบกโบก
ขึ้นภูเขาชมวิวไกลสุดลูกหูลูกตากันไปแล้ว คราวนี้มาปล่อยตัวชิลๆล่องห่วงยางไปตามแม่น้ำซองกันครับ กิจกรรมนี้ผมยกให้เป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลย โดยแม่น้ำซองเป็นแม่น้ำสายหลักของวังเวียง เป็นหัวใจที่หล่อเลี้ยงธรรมชาติของที่นี่ ริมสองข้างทางของแม่น้ำซอง ถูกขนาบข้างด้วยภูเขาหินปูนสูงใหญ่ เกิดเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมาก จนที่นี่ได้รับฉายาว่ากุ้ยหลินแห่งเมืองลาว ราคาล่องห่วงยางอยู่ที่คนละ 128,000 กีบ หรือประมาณ 220 บาท ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง สำหรับผมถือเป็น 1 ชั่วโมงครึ่งที่คุ้มค่ากับเวลาและคุ้มค่าเงินมากครับสำหรับธรรมชาติบำบัดแบบนี้ นอกจากนี้ที่แม่น้ำซองยังมีบริการเรือหางยาวให้นั่ง และมีเรือคายักให้เช่าไปพายอีกด้วยครับ
โอ้ยไปแล้วของจริงแล้ว โอ้มาแล้วไปแล้วครับไปด้วยความเร็วแล้ว โอ้โห เพื่อนนำไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 เฮ้ย โอ้ย ปีนไปปีนไป
เราลงแล้วก็ได้มั้ง
มันตื้นยัง ถึงแล้ว
เอาใครอยู่ข้างในได้เปรียบสุด
หนาวมาก
หนาวไหมจ๊ะ
หนาวมาก ประมาณเท่าไหร่
ใครอยู่ด้านในสุดไม่โดนลม
ประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงได้
คุ้มมาก200,000เอ้ยนะ120,000
128,000ป่ะ
ได้
อ้าวนี่เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
คอนเทนต์ครับคอนเทนต์
โดนหินบาดครับ
เนี่ย
ตัวแห้งกระตุกเปียกครับไข่บวมน้ำครับ
เอาประกันชีวิตไม่มีไม่ได้ทำเอา
วายไอคนทำไม่โดนไอคนไม่ทำโดน
เลยน้องชิม
เดี๋ยวเรานั่ง
หุ่นยังไงวะก๊อฟ
เอาก้นยันไว้นี่เข้ามาข้างในช่อง
ข้างในพี่อยู่
เคยโดน
เดี๋ยวลม
ที่มันปัก
ก้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
ก่อนจะหายปุ๊บก็
เนี่ยอันนี้เรื่องหุ่นเหรอ ให้เขาช่วยดันหน่อยเลย
รถลอยรถลอยรถลอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนชนนะ
ไหวไหมเนี่ย
I'm okay
เป็นฉันแตงแมง
เราเดินขึ้นไหม
ผมเสียวมากเลย เดี๋ยวผมเดินขึ้นดีกว่า ผมว่าน้ำหนักมันเยอะ
ไม่เป็นไรเดินบ้าง เออนี่
หนักเอามาเดิน แล้วเขาไม่บอกด้วยนะไม่ไหวแล้วมันค้างอยู่ตรงนี้เมื่อกี้
แล้วเขาก็ยังจะสู้อยู่นะ รถขึ้นยังรถยังไม่ขึ้นเลย ทางมันชันเหมือนกันนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ้าวขึ้นรถอ้าวขึ้นรถเด็ก
การเดินทางมาวังเวียงทำได้เพียงแค่นั่งรถมาเท่านั้น ที่นี่ไม่มีสายการบินมาลง ผมจะยกตัวอย่างวิธีการเดินทางมาวังเวียงของผม ให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่นั่งเครื่องบินจากกรุงเทพมาลงที่สนามบินอุดรธานี จากนั้นเรียกรถแท็กซี่ให้ไปส่งที่คิวรถตู้หน้าเซ็นทรัลอุดร เพื่อนั่งรถตู้ไปยังด่านพรมแดนหนองคาย ใครไม่สะดวกนั่งเครื่องบินสามารถนั่งรถทัวร์หรือรถไฟตรงมายังด่านพรมแดนหนองคายได้เลยครับ อาจใช้เวลานานข้ามคืนแต่ไม่ต้องเปลี่ยนรถหลายต่อครับ เมื่อมาถึงด่านพรมแดนหนองคาย ให้นำพาสปอร์ตมาลงตราประทับขาออกนอกประเทศ จากนั้นนั่งรถเมล์ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว ราคาเที่ยวละ 30-35 บาท ตามแต่บริษัทเดินรถ นั่งรถเมล์แป๊บเดียวก็มาถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองประเทศลาวแล้วครับ ให้นำพาสปอร์ตมาให้เจ้าหน้าที่ที่ลาวปั๊มตราตรวจคนเข้าเมือง ตรงจุดนี้มีการเรียกเก็บเงินค่าปั๊มด้วย 20 บาท แปลกใจเหมือนกันครับ เพราะผมไม่เคยเห็นประเทศไหนที่ตม.เรียกเก็บเงินโดยตรงจากนักท่องเที่ยวแบบนี้เลย ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองมาได้ก็จะมีให้แลกเงินกีบและซื้อซิมอินเทอร์เน็ต เสร็จเรียบร้อยแล้วให้หารถเข้าเมืองเวียงจันทร์ ผมแวะเที่ยวและนอนที่เวียงจันทร์1คืน จากตัวเมืองเวียงจันทร์สามารถนั่งรถตู้ไปวังเวียงได้ ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมง หรือใครอยากลองนั่งรถไฟลาวจีนแบบผมก็สามารถทำได้ ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง 1 ชั่วโมง ก็มาถึงสถานีรถไฟวังเวียงแล้วครับ จากสถานีรถไฟเข้าตัวเมืองวังเวียงได้โดยการนั่งรถตู้หรือรถเมล์หลังจากเรานั่งรถหลายต่อมาก ในที่สุดก็มาถึงวังเวียงสักทีครับ การเดินทางกลับไทยก็ใช้วิธีการเดียวกัน โดยย้อนกลับเส้นทางเดิม ทริปนี้ถือเป็นทริปเดินทางที่ทรหดที่สุดในชีวิตของผมแล้ว อาจจะเหนื่อยไปบ้าง แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ที่สนใจอยากมาเที่ยววังเวียงประเทศลาวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยนะครับสำหรับ EP หน้า Aitim จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ